ไม่ได้กินข้าวมาหรือไง ออกแรงหน่อยสิวะ จัดการมันให้หนัก อย่าดิ้นรนให้เสียเวลาเลย มอบวิญญาณและหัวของพวกแกมาซะดีๆ หวังอวี่ นายฟื้นแล้ว ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน แค่งีบไปตื่นหนึ่ง ตื่นมาแล้วสถานการณ์จะกลายเป็นแบบนี้ เมื่อกี้พวกคุณเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องผม ตอนนี้ถึงตาผมปกป้องพวกคุณบ้างแล้ว หัวหน้าครับ
สิ่งที่หัวหน้าทำไม่สำเร็จ ให้ผมสานต่อเถอะครับ ผมจะพาพวกคุณกลับบ้านเอง แกฟื้นแล้วเหรอ คนที่ควรจะนอนลงไปกองกับพื้น คือพวกแกต่างหาก <laughs> จะให้พวกเราลงไปกองงั้นเหรอ ปากดีนักนะ ไปลงนรกซะเถอะ ระวัง นั่นมัน skill พุ่งชน หวังอวี่ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ตาฉันบ้างละการผลัดเปลี่ยนร่างกายครั้งนี้ทำให้พละกำลังเพิ่มขึ้นมหาศาล พลังป้องกันเทียบเท่าระดับแพลตินัมแล้ว พละกำลังก็ไม่ด้อยไปกว่าระดับทองเลย จิตต่อสู้ลุกโชน รนหาที่ตาย พละกำลังของเขาแข็งแกร่งกว่าเจ้าอสูรกายนั่นซะอีก ความแข็งแกร่งของอัศวินวิญญาณขึ้นอยู่กับพาหนะ ถ้าเสียพาหนะไป พลังต่อสู้ก็ลดฮวบ ก่อนหน้านี้เคยลองแล้ว แต่ไม่สำเร็จ แถมยังโดนสวนกลับจนเจ็บหนัก แต่หวังอวี่กลับทำได้ หวังอวี่แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ลูกพี่ ลูกพี่ ตายซะยอก โคตรเถื่อนเลยวะ ผู้แข็งแกร่งระดับทอง อยู่ต่อหน้าเขากลายเป็นลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด ซอมบี้จงออกมา เหล่านักรบวิญญาณของข้า สมกับเป็นลิชระดับทองจริง ๆ กองทัพวิญญาณที่อัญเชิญออกมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ข้อเสียคือร่างกายอ่อนแอ ถ้าสิ่งที่อัญเชิญออกมาเป็นพวกอัศวินความตายเหมือนเมื่อกี้ ฉันคงหันหลังวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแน่ ไอเด็กนี่เรียกสายฟ้าได้ สายฟ้า จงฟาดฟัน สังหารลิชระดับทอง2ดาว ได้รับพลังวิญญาณ 12,000 แต้ม สังหารนักรบโครงกระดูกระดับทองแดง1ดาว ได้รับพลังวิญญาณ10 แต้ม ไอเด็กนี่ทะลวงระดับอีกแล้ว ฟลุกเฉยๆครับ <laughs> ฟลุกได้สวยนี่หว่า ขืนฟลุกบ่อยๆแบบนี้ อีกเดี๋ยวนายคงแซงหน้าฉันไปแน่ นึกไม่ถึงเลย นึกไม่ถึงจริงๆ ว่าพวกเราจะรอดกันมาได้ ครั้งนี้ถ้าไม่ได้หวังอวี่ พวกเราคงต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่กันหมดแล้ว จริงๆแล้ว อาจเป็นผมเองที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน ถ้าไม่ใช่เพราะผม พวกคุณคงไม่ต้องมาเจอกับคนพวกนี้ ฉันรู้นะว่าแกตื่นแล้ว พวกแกมาจากไหนกันแน่ ใครส่งพวกแกมา เรื่องนั้นแกไม่จำเป็นต้องรู้หรอก <laughs> ฉันจะล่วงหน้าไปรอแกที่นรกก่อนแล้วกัน คุณบีบให้ผู้ทำสัญญาอัศวินวิญญาณระดับทองขั้น4ฆ่าตัวตาย ได้รับพลังวิญญาณ 14,000 แต้ม คิดจะรีดข้อมูลจากปากฉันงั้นเหรอ รอชาติหน้าเถอะ คุณบีบให้ผู้ทำสัญญาเย็บศพอสูรกระดับทองขั้น3ฆ่าตัวตาย